สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวนะครับคลายความร้อนลงนะครับกับมีลมแรง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เอาไว้นำนะครับ สำหรับค่า PM 2.5 ในช่วงนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ เนื่องจากที่ลมพัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็เห็นได้ว่าท้องฟ้าก็ มีเมฆปกคลุมส่วนหลายก็สิเป็นเมฆชั้นสูงนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับบ่พบกลุ่มฝน สกลนครเช่นกันบ่พบกลุ่มฝน สำหรับมื้อนี้นะครับก็มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่ 27-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วง กลางคืนนะครับอยู่ที่ 14-19 องศาเซลเซียสครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน